วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาหาของอร่อยแถว เอ แบค บางนา วันนี้เราก็จะพามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ วันนี้อยู่ที่ร้านเยาวเลศก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ มีทั้งเนื้อมีทั้งหมู แต่เจ้าเด็ดเนี้ยเขาอะเป็นร้านลับนะของชาว เอ แบค บางนา เป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ สาขา เอ แบค บางนาอยู่ติดริมถนนเลยแหละ วันนี้แฟนเรากับเราอะก็ว่าอยู่ว่าทำไมวันนี้คนน้อยๆ อ๋อ วันนี้วันหยุดยาว เรามาวันเสาร์นะ คนก็จะไม่เยอะอยู่แล้ว และแถมวันนี้เป็นวันหยุดยาว เนี่ยเมนูของร้านนี้นะ มีชุดหม้อไฟ มีทั้งหมูเนื้อ หรือว่าหม้อไฟรวม ราคาก็น่ารักอยู่นะ หรือใครที่อยากกินข้าวก็มีข้าวหมูตุ๋น ข้าวหน้าเนื้อตุ๋น แล้วก็มีลวกจิ้ม มีทั้งเนื้อ มีทั้งหมู ให้เพื่อนๆอ่ะเลือกกันเลยนะอาหารตามสั่งอ่ะก็มีมากมาย ทั้งผัดกะเพรา หมูกระเทียม เนี่ยสายข้าวก็ไม่ต้องห่วงนะ ว่าจะไม่มีข้าวกิน ที่เนี่ยมีครบทุกอย่างเลย ส่วนร้านน้ำที่เนี่ยเมนูน้ำอ่ะหรือว่าชา ก็มีหลายเมนูนะ ราคาก็น่ารักอีกเหมือนกัน ยี่สิบห้า บาทระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวของเรามาส่ง เนี่ยจ้ะเราก็เหลือบไปมองเห็นกากหมู เนี่ยเราอ่ะก็ชอบใจมากเลยนะ ชามตะมุตะมิมากเลย แล้วในที่สุดก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นของเราก็มาแล้ว เส้นบะหมี่พิเศษเนื้อตุ๋นของแฟนเราเนื้อชิ้นโตๆ แฟนเราชิมนะ เพราะว่าเราอ่ะไม่ทานเนื้อ ถือว่าเป็นชามโตก็ว่าได้นะ เราสั่งพิเศษ เนื้อเขาอะละลายในปาก ชิ้นโตๆ แล้วเครื่องที่เขาให้มาทั้งลูกชิ้นทั้งเนื้อเนี่ย เยอะมากเลยส่วนเนี้ยของเราผัดกะเพราไม่ใส่พริก ไข่ดาวไม่สุก เมนูข้าวเนี่ยเขาก็มีหลากหลายรสชาติก็ใช้ได้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าอยากมาลองทานที่ เอ แบค บางนา เราอะแนะนำร้านนี้เลยนะ ร้านเขาอะมีทุกอย่างทั้งข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋นเขาอร่อย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจเราด้วยนะคะ